ดึกมากเพราะว่า
ใช่ครับ
TikTok เนี่ยเราเกือบบิน
ง่าย
นะเกือบบินแต่เราเอากลับมาได้ครับ
ๆอืม
นี่มีคนบอกผมอยู่ แอล เอ นะคุณโดนัทอ่าดูไกลมาก
โอ้
อเมริกาลอสแองเจลิส
<laughs> อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอออยากจะ
ไป
โอเคเดี๋ยว
ต่างประเทศน่าจะเยอะครับดูพี่กัน
อ่าเดี๋ยวผมพยายามนั่งอ่านคอมเมนต์ด้วยมาจากหาดใหญ่ นะ
ไม่กล้าเล่นนะ
เอฟซี พม่าเพื่อนบ้านขอบคุณครับมีตุ๊กตาน่ารักอ๋อนี่เหรัอ
ขอบคุณคร บ
อ่า
ครับผมวันนี้ก็วันพี่กันก็เตรียมกิจกรรมมาร่วมด้วยนะครับเป็น
ครับ
จากกันจอมพลังเป็นกันกระทะเหล็กเลยนะฮะ
เฮ้ยจริง
การกัน
เออ
เนี่ย
ใช่ครับวันนี้
อย่าไปเคลมเยอะถ้าเกิดทำอาหารไม่เป็นแล้วเสียเลยนะเออเดี๋ยวรอดู
เฮ้ย
เดี๋ยวทุกคนวันนี้รอ
อ่า
เอออยากดูเออเออเออ
ดู รอดูผมใช้กระทะได้เลย
ครับผมใช้กระทะได้เลย
นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้กระทะให้ดู
ใช่ครับ
อ่ามีคนบอกว่ามาจากมาเลเซีย
โอ้
โอ้
เมียนมา
โอ
ว้าว
อ่า
เพื่อนบ้านเรา
ดูจากสุรินทร์
อ๋อสุรินทร์
ครับผมอ่าโอเคครับ
ภูเก็ต อ่าสุพรรณเอาโอเค
อ่าโอเคครับผมนะฮะ
ทุกคนใครที่เข้ามาตอนนี้นะครับผมฝากทุกคนช่วยกันกดหัวใจให้ผมหน่อย
ครับผมมากดได้เลย
เข้ามาเลยนะฮะรอรอรอผมบอกเลย
วันนี้เนี่ยเราก็ฝากทุกคน
ใช่
นะใครที่ดูผมอยู่นะครับนอกจากการกดหัวใจแล้ว
ครับ
ผมฝากทุกคนช่วยกันตามหาของให้ผมหน่อย
อ่า
วันที่สิบเอ็ด
ครับ
เดือนสิบเอ็ด
ครับ
ตอนนี้ครับผมกำลังหาเจ้าของแบรนด์เจ้าของโรงงาน
ครับ
ที่มีศักยภาพในการปล่อยของนะ
ครับ
ลูกค้าสั่งของต้องได้ของ
อ่า
นะอย่างที่สองนะคือของเนี่ยต้องถูกต้อง
ครับ
ถ้าเป็นของกินต้องอร่อยด้วย
อ่า
ตอนนี้ใครที่ทำราคาแบบพิเศษลดแหลกได้
อ่า
วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดท่านทักมา
อืม
มาเลย
ตอนนี้มีคนเข้ามาอยู่ใน list สิบเอ็ด สิบเอ็ดของผมเนี่ย เยอะมาก
ครับ
ครับผม
ตอนนี้ที่ผมบอกว่าเยอะมากเพราะอะไร เราเนี่ยเลือกนะ
คัดคัดเลย
คัดด้วยไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่ใครก็ได้นะ
วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดไม่ใช่ใครจะมาซื้อก็ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
ไม่นะครับเราต้องคัดของที่จะเอามาให้ลูกค้าในวันนั้นด้วย
ใช
อืม่
เพราะฉะนั้นท่านต้องทำการบ้านมาให้ดีแล้วเดี๋ยวผมจะจัดให้วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
โอ้โห
ทุกคนช่วยกันกดแชร์ไป
ที่คัดนี่ก็เพราะ เอฟ ซี เพื่อ เอฟ ซี เลย
เอฟ ซี
เราไม่เอาใครมาให้
อ่า
เอฟ ซี เราได้เออง่ายๆ
ครับผม
ฝากทุกคนช่วยกันแชร์ไปครับเราตามหาแชร์ repost นะเราตามหาร้านโรงงานที่ลดแหลกให้เราได้
ครับ
พอลดแหลกให้เราได้นะ
ครับ
เราจะเอาเข้ามาอยู่ที่หน้างาน นะครับวันนี้ก่อนที่เราจะมาตรงนี้วันนี้เดี๋ยวเราย้อนไปก่อนเราไปโรงงานเกราะ
ครับพี่
ครับ
ครับพี่
มานะทุกคนก็เห็นแล้วล่ะนะครับตอนนี้ผมก็ว่าเราก็ทำอย่างดีนะอยู่ในกระบวนการอะไรทุกอย่างก็ชัดเจนแล้วล่ะ
ครับตรวจสอบได้ครับตรวจสอบได้
นะ บางคนบอกว่า บวกค่าของ
ครับพี่
เกาะ สองหมื่นสามพัน ได้ หกพัน เอง
โอ้โหเอาอะไรมาบวกพี่
โอ้โหหาจะบวกจากไหนนะครับนะแล้วตอนนี้ทางกระทรวงมหาดไทยก็ไปตรวจสอบทางมูลนิธิเราก็ทำเอกสารกันอยู่
โอ้โห ครับ ได้ครับ ครับถูกต้อง
นะพอทุกอย่างกระจ่างออกมาชัดเจน
อ่า
อันนี้แหละใครจะมาแก้ให้
ถูกต้อง
ใครจะมาแก้ให้ผม
อ่า
เออผมรอดูเหมือนกัน
เราต้องการอยู่ตอนนี้คือเราต้องการคนมารับผิดชอบด้วย
เออต้องมีคนมารับผิดชอบไม่ใช่แค่กล่าวหานะต้องรับผิดชอบด้วย
โอ้โห ไม่ได้
นะครับตอนนี้เอ่อเงินเดือนก็ออกมาแล้วชัดเจนว่าไม่มีการได้รับประธานกรรมการไม่มีการได้รับเงินเดือน
ครับพี่ อ่า อ่าชัดเจนชัดเจน
อย่างนี้ใครรับผิดชอบที่พูดไปแล้ว
อืม นั่นน่ะสิพี่
อ่านั่นน่ะสินะ
นั่นน่ะสิ
กดเงินสดตรวจสอบออกมาแล้ว
ไม่มี
ไม่มีการกดเงินสดออกมา
อ้าวใครจะรับผิดชอบ
อ้าวแล้วใครรับผิดชอบทีนี้
อารมณ์เหมือนโดนต่อยฟรีเลยพี่
เอออ่าแล้วติ๊กตอกกันติ๊กตอกกัน
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห
อ่า
เริ่มต่อไปเลย
แรงนะ
เอามาเดี๋ยวเราวันนี้ จะมีปล่อยของนะจะมีปล่อยของเหมือนเดิมวันนี้ของมีอะไรบ้างเดี๋ยวขออ่าน list ให้ดูก่อนไหม
อ่า
มา
เมื่อวานเนี่ยนะมีอะไรที่ปังๆมั่ง
มาครับ
โ
โอ้โหลำโพงอันแรกเลย
ลำโพงไม่
ห
ลำโพง
มาช็อปกันนี่คือหอบเงินล้านกลับบ้าน
ใช่ครับ
ใช่เจ้าของแบรนด์นะเมื่อวานลำโพงได้ หนึ่งจุดสามล้านไหม
เฮียมังกร
เท่าไหร่นะฮะ
เฮียมังกร
ใช่ครับ
หนึ่งจุดสาม ล้านครับ
หนึ่งจุดสามล้านโอ้ย
หนึ่งจุดสามล้านโอ้
เมื่อวานเนี่ย
บอกเลย
เมื่อวานเนี่ยถ้าไม่ติดอุบัติเหตุนะเราได้ปล่อยของออกไปได้เยอะกว่านั้นอีกนะ
ผมว่าจะไปสามสามล้านห้าสี่ล้านนะ
ลำโพงนี่ขายจนเรียกว่าเถียงกับลูกน้องอ่ะ
โอ้
ก็ส่งไม่ทัน
ลูกน้องหน้าจืดเลย
ผลิตไม่ทันอ่ะ
เอ้ยเฮียมังกรแกแจ๋วนะแกมาช็อปกันนี่แกทำราคามา
แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ดีและแกค่อนข้างจะเตรียมตัวมาดีมาก
แน่นอนฮะ
คือมาถึงนี่
แล้วบอกข่าวดีเลยเมื่อกี้แกก็มานะ
ฮะ
อ่ะ
เพื่อมาเตรียมงานสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
โอ
โอ้
เออ้
ยกมาแล้วนี่
เข้าวินหรือเปล่าเข้าวินไหมอ่
เข้าโอ้โห
มาคนเดียวลูกน้องไม่มาคนเดียวลูกน้องไม่มาด้วยแล้ว
า อ่า
ไม่เชื่อรับผิดชอบ
เออ
เมื่อวานนอกจากลำโพงแล้วมีนี่
ตอน
น้ำพริกก็ดี
อ่าปลั๊ก
อ่า
ไฟ
ไฟเออ
ปลั๊กไฟปลั๊กไฟนี่รู้จักกัน
เมื่อวานปลั๊กไฟแรงมาก
ไฟดีมาก
ไฟแรง
ได้ไหม TikTok ผมพูดคำว่าแรงมากได้ไหม
ราคาดี
ครับ
ได้ไหม
TikTok
แรง
ฮะ
จ๊ะ
เพราะไฟมาแรงเพราะไฟมาแรง
นี่นี่
ได้ไหมถามให้หน่อย
นี่อยู่นี่พี่
กระแสมาแรง
คนพอคนนี้มา cover เลยคนนี้เลยพี่กันถามได้เลย
ปลั๊กไฟมาลุงก็เลยมา
ได้ไหม
มาลุงเลย
แรงมากนะ
ได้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 ครับผม
อ่า
สวัสดีจ้า
อาจารย์สวัสดีจ้ะ
พี่กันคะพี่ตัวบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมี เอฟ ซี เอารถทั้งมาแจกน้ำให้
รถอะไรนะ
รถทั้ง
กอล์ฟทักทัก
ทักใช่
ครับฟู้ดครับครับคุณ
food truck อ๋อ
ถ้ารถทั้งมันเป็น
ครับ
รถถัง
food truck food truck นะตอน
พุทธัก
รถทั้งเราก็งงเลยรถ
มาถึง
food support
ทั้ง
เออ
โอเค
food support
รถทั้ง
เดี๋ยวจะมี มีใครนะ
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี
อ่า
เอาน้ำมาแจก
อ่า
สนับสนุนสนับสนุน
มาสนับสนุนที่นี่
ครับผม
นะขอบคุณมากขอบคุณ เอฟซี
โอ้ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ทุกคน
มากมากครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคัรับ
บ
ส่วนใหญ่พุทธักก็เจอตามกองถ่ายที่ไปพวกดารา
เฮ้ยแต่จริงๆพี่กันพูดถึงประเด็นนั้นก็น่าสนใจนะพี่กันก็แบบว่าทำทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้โปร่งใสสุดแล้วก็
เป็น food support พระเอกนางเอกอะไรอย่างงี้
อืม
ลองดูครับว่าถึงตอนเนี้ยใครจะออกมารับผิดชอบด้วย
ใช
เพราะว่าคำพูดทุกคำพูดมีผลต่อชีวิตพี่กันจริงๆ
่ อืม
ต้องยอมรับว่าณปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างครับมันมีผลกับพี่กันมากๆ
อืม
ทั้งความรู้สึกและทางด้านหลายๆอย่างด้วยอารมณ์และครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเราตรวจสอบได้แล้วดีแคร์ได้แล้วทุกอย่างได้แล้วคำถามคือใครจะมารับผิดชอบ
อ่า อ่า
กับสิ่งที่พี่กันโดนไปณตอนนี้คือกระแสสังคมด้วย
อ่า
ไม่ได้มีผลแค่พี่กันคนเดียวหรอกรอบๆตัวก็โดนกันหมด
ผมก็โดน
อ่าก็ก็ตอนนี้ก็ต้องนะคนที่พูดก็ต้องเอาหลักฐานออกมาแล้วล่ะครับนะมันไม่ใช่หน้าที่ที่ของเราจะต้องบอกว่าต้องเอาหลักฐาน
อ้าว จริง
ออกมานู่นนี่นั่นเราก็พิสูจน์ตัวเองเอาหลักฐานไปให้หน่วยงานดูหมดแล้วนะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอตามขั้นตอนตอนกระบวนการเดี๋ยวให้หน่วยงานออกมาพูดแล้วเดี๋ยวเราจะออกมาไล่ ออกมาให้หมดเลยแต่ตอนนี้หลายอย่างมันชัดเจนขึ้นมาแล้ว
ชัดเจน
นะบอกอะไรบางคนบอกว่าไอ้สลากเสลิกไปเอามาจากไหนไม่มีไปดูแบบมันไปเรื่อยแล้วอะ
ถ้าถ้าเกิดมันดีจริงพี่กันคุณจะเลิกทำทำไมครับพี่
เออนั่นแหละดินะคือตอนนี้หลายคนนะครับผมต้องฝากงี้ขอเตือนนิดนึง
ครับ
หลายคนอย่าเชื่ออะไรที่มันเป็นเชื่ออะไรง่ายๆจน
อ่า
จนการที่เราเชื่ออะไรง่ายเชื่อคนที่พูดอะไรโดยที่ไม่มีหลักฐานหรือว่าไม่มีอะไรเลยเพียงแค่เป็นการป้ายสีคนอื่นเนี่ยท่านถ้าท่านเชื่ออะไรง่ายๆแบบนี้ท่านต้องระวังโดนสแกมเมอร์หลอกนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ผมต้องบอกให้เพราะว่าอย่างสแกมเมอร์เนี่ยลักษณะของสแกมเมอร์ผมจะเล่าให้ฟัง
ครับ
เวลาตำรวจเนี่ยเขาไปเตือนที่บ้านนะไปเตือนคนที่ถูกสแกมเมอร์หลอกเนี่ย
ครับ ครับ
เชื่อไหมคนที่ถูกเตือนยังไม่เชื่อเลย
อ่า
ว่าตำรวจเป็นตำรวจจริง
โอ้โห
แล้วผมจะบอกให้นะ
โอ้โห
ช่วงของสแกมเมอร์คนที่ถูกหลอกมากๆเนี่ยอยู่ช่วงอายุเท่าไหร่รู้ป่ะ
ครับ เท่าไหร่พี่
ให้ทายอ่ะทุกคนทายคิดว่าช่วงที่ถูกสแกมเมอร์หลอกอายุประมาณอยู่เท่าไหร่
ผมว่ารุ่นแม่นะน่าจะสี่ห้าสิบ
อ่ะทุกคนเข้าใจแบบนั้นใช่ไหม
ถูกต้องครับ
สามสิบห้า
เหรอ
เฮ้ย
รุ่นผมเลยนะ
เล่นผมนี่สามห้าเลยสามสี่
สามสิบห้าขึ้นไป สามสิบห้าถึงสี่สิบกว่าจะเป็นช่วงอ่ะทุกคนเข้าใจว่าสี่สิบห้าสิบหกสิบไม่ใช่ครับ
เหรอ
ใช่ไหม
มันเป็นแค่ข่าวที่ออกมาในช่วงของ เนี่ย
คนรุ่นใหม่นะเนี่ย
อายุ จริงอายุสามสิบสามสิบห้าขึ้นไปจะเป็นช่วงที่ถูกสแกมเมอร์หลอก
คนวัยกลางคน โอ้โหเพิ่งรู้นะเนี่ยพี่กัน
จริงเพราะวันนี้โทรไปถามท่านรองผู้บัญชาการ
ครับพี่
ไซเบอร์เลย
ครับพี่
นะครับถามว่าเอ้ยอยากรู้ว่าบางคนทำไมถึงพูดแค่พูดอะไรแล้วถึงเชื่อเพราะอะไร
ครับพี่ ครับพี่
เพราะว่าอย่างบางครั้งอะเชื่ออะไรที่เป็นง่ายๆอย่างอย่างเคยเห็นเคสที่
อ่า
ถูกหลอกแล้วก็
ครับพี่
ไปอยู่ในห้องทุกคนเคยเห็นไหม
อ่าจำได้
อ่า
โอเค
ฮะ
ได้ครับ ได้ได้แบบนี้ดีละแบบนี้ดีละแบบนี้
อ่า อ่าโอเคของสแกมเมอร์เนี่ย บางคนหลอกให้วัยรุ่นน่ะไปอยู่ในห้อง
ครับ อ่า
อย่าบอกใคร
เฮ้ย
อย่าเชื่อใคร
เฮ้ย
ผมนี่ไออย่างยกตัวอย่างเรื่องคำว่าไอ้ฟอกเงิน
อ่าครับ
บอกว่าเนี่ยคุณมีปัญหานู่นฟอกเงินฟอกเงินนะ
ครับ
เชื่อ
เฮ้ย
เชื่อง่ายๆอย่างนี้เลย
เฮ้ย
โดยที่ตำรวจไปเคาะห้อง ก็ไม่เชื่อด้วยว่าคนที่มาเคาะคือตำรวจ
ทั้งทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีความผิด
ไม่ได้มีอะไรเลยแต่เชื่อไปแล้ว
ตัวเองไม่มีความผิด แต่เชื่อไปแล้วว่าตัวเองมีความผิด
เชื่อง่ายๆไงคือด้วยคำว่าเชื่อง่ายๆต้อง
ทุกคนพี่การจะสื่อสารว่าให้เชื่อด้วยหลักฐาน
ถูกคือ
อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่าย
คือวันเนี้ยอ่ะผมถึงบอกไงว่าเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยผมเนี่ยรอหลักฐานมานานแล้วว่าใครเป็นสแกมเมอร์รอให้ส่งมาหรือว่าให้ผมไปดูเชื่อไหมทุกวันนี้ไม่มีใครส่งมาให้ผมเลย
ๆอืม เออ
ผ่านมาตั้งนานแล้วเนี่ย
แต่อยากให้พี่กันจัดการให้นะ
ใช่คืออ่ะอยากให้ผมทำให้ส่งหลักฐานมาสิ
ใช่ครับ
วันนี้เราผมว่ามันกลับตาลปัตรไปหมด
ถูกต้องครับ
การที่เราจะบอกว่ากล่าวหาใครก็แล้วแต่คุณต้องเอาหลักฐานมาให้ฉันดูว่าคุณคือผู้บริสุทธิ์
อ่า อันนี้คือต้องถูกต้องที่สุด
มันมันมันใช่ที่ไหนล่ะ
อ่ะจริง
คุณบอกว่าอ้าวผมว่าคุณแม่งเป็นคนไม่ดีคุณต้องไปเอาหลักฐานมาว่าคุณคือคนดี
อ่ะ
กูต้องถามว่าคุณต้องเอาหลักฐานมาสิว่ากูไม่ดียังไง
เออ
ไม่ใช่ว่าผมต้องไปนั่งเอาแล้วกูต้องไปบอกยังไงอะ
<laughs> จำเป็นไหมเนี่ยใช่
นึกออกป่ะ เออพอเอาออกมาอ่ะ บางคนเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นเลยผมบอกไอ้อย่างเงี้ยน่าจะเป็นเหยื่อสแกมเมอร์แล้วเพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่ะยกตัวอย่างใช่ครับ
สองหมื่นสามชุดเกราะ
อ่า ครับพี่
ชุดเกราะสองหมื่นสาม
ใช่ครับ
บอกเนี่ยมูลที่ได้หกพัน
ราคาปกติ อ่ะ
อ่ะพวกผมได้หกพันเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้หกพัน
ครับ
แม่งพิมพ์มาเลยป่ะกูไม่เชื่อ
เอ้ย
แล้วต้องทำไงอ่ะกูต้องทำยังไงอ่ะ
แล้วคุณต้องทำยังไงเนี่ยเอาช่วยบอกผมหน่อยว่าผมต้องทำยังไง
คือคืออันเนี้ยมันคือ feel ที่เหมือนสแกมเมอร์หลอกนึกออกป่ะคุณอ่ะเชื่อของที่มันไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเลย
อ่า ครับครับ
คุณแค่ปักใจอยากจะเชื่อในสิ่งที่คุณอยากจะเชื่อ
ใช่ครับปิดใจ
แต่เวลาคนอื่นบอกว่าเอาก็หกพันเนี่ยเขาก็มีหลักฐานนี่ไงหกพัน
อ่า ไม่เชื่อไม่เอา
แม่งไม่เชื่อไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้
โอ้โห
มันเป็นซะอย่างนั้นไปอีก
แย่นะอย่างนี้
เนี่ยผมถึงบอกไงว่าเหมือนสแกมเมอร์คุณเหมือนคุณถูกสแกมเมอร์หลอกตรงที่ว่าเวลาตำรวจไปถึงหน้าบ้านคุณแล้วบอกว่าคุณอย่าโอน
อ่ะ
คุณอย่าโอนให้
ไม่เชื่อ
คุณก็ไม่เชื่อ
อ่า
คุณบอกตำรวจนั่นแหละตัวปลอมทั้งที่ตำรวจคือตัวจริง
โอ้ โห
เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยคือ feeling เหมือนเหมือนถูกสแกมเมอร์หลอก
โอ้ โหไม่อยากจะเชื่อเลยเรื่องนี้
เออ
เออ
มันแปลกมากอย่าอย่าเชื่อ
แต่ผมมีคำถามนะ
อะไรที่คุณยังไม่คุณเห็นอะไรแล้ววันเนี้ยหลักฐานคุณเห็นอะไรคุณไม่มีเลยผมบอกไม่ใช่แม่งก็ไม่เชื่อ
อ่า
แปลกไหม
ผมเห็น แปลกมากเพราะ
บางคนนะบางคนแต่ผมงี้
อืมบางคนบางคน
หลายคนที่เป็น เอฟ ซี
ครับ
เชื่อ
ครับ
แล้วเห็นในผลงานเห็นในสิ่งที่ทำ
อ่า
คนที่มีเหตุมีผลนะเขาฟังแล้วเขาเขา เขาพอรับรู้ได้
ครับ
ใช่ป่ะ
พี่การบ้านเมืองมีกฎหมายมีคือมีแปร
ใช่
ต้องพูดกันด้วยเหตุผลต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดพี่กันไม่ไม่บริสุทธิ์หรือว่าไม่มีแบบอันจริงๆอ่ะจะ จะอืมมันเป็นไปไม่ได้ที่จะจะนั่งอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างนี้ ผมอย่างนี้แล้วกันผมชัดเจนตรงที่ว่าผมให้
ชัดเจนนะผมกำลังจะสื่อ
กล้าให้หน่วยงานตรวจสอบ
ผมจะสื่ออย่างนี้เลย
ผมกล้าเข้าระบบอ่ะ
ครับ
เอาเนี่ยหน่วยงานกระทรวงมหาดไทยมาแล้วนะมาตรวจสอบแล้วขอข้อมูลเอกสารต่างๆถูกป่ะเราก็ตอบไป
อ่า ครับ
นะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นว่ามันจะมีคนที่แบบว่า เนี่ยไม่ได้ดูข่าว
ถ้าคุณไม่เชื่อนะ
เนี่ยวันเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ยสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วป่ะผมต้องนั่งตอบอย่างเงี้ยประมาณพันคนโดยที่หลายคนไม่ไปติดตามข่าว
ครับ
ถามแค่ว่า เมื่อกี้เนี่ยคำถามทำไมไม่ไปนั่งตอบต่อหน้าผมถามว่าวันเนี้ยผมเข้าวิดีโอคอลนี่ก็เป็นโชคดีของเขาแล้วนะ
อ่า
เพราะอะไร หน่วยงานเวลาเชิญเนี่ยคุณเชิญยังไงครับ เวลาหน่วยงานเชิญเขาเชิญคุณยังไง
อ่า
เขาต้องส่งเอกสารให้คุณ
ถูกต้อง
ไม่ใช่อยู่ดีคุณ inbox ไปหาเขาแล้วก็
ถูกต้อง
cap เอาไปลงในโซเชียล
ถูกต้อง
มันมีที่ไหนหน่วยงานไหนล่ะอย่างนี้ถ้าผมเป็นศาลนี่งงเลยนะศาลขอ inbox ไปหาคุณได้ไหมตำรวจขอ inbox ไปบอกคุณได้ไหมคุณได้ไหม
อ่ะขอเรียกคุณเข้ามาคุยหน่อยได้ไหมครับ
ถ้า inbox ไปบอกคุณน่ะ
inbox ไป อ่า
ตำรวจบอกงั้นได้ไหม
อย่างนี้แย่เลย
ได้ไหม
ไม่ได้พี่
นี่ผมรู้นะผมยังถือว่าผมแฟร์นะ
โห
ผมผมมารู้ตอนที่ว่าออกเป็นข่าว
แล้วมีเวลาเตรียมตัวนานไหมพี่
ไม่ผมรู้ตีสาม
โอ้โห
ตอน
เราเพิ่งไลฟ์เสร็จมาแรก
เออวันแรกพอไลฟ์เสร็จปุ๊บ
ใช่
ผมก็เข้าวิดีโอคอลให้ก็บอกให้
อ่า
พอบอกว่ามีหนังสือขอความขอบคุณแม่ก็ไปบิดว่าเป็นไอเป็นหนังสือขอขอสนับสนุนก็ไปบิดว่าเป็นหนังสือขอบคุณ
อ่า อ่า จะให้ผิดให้ได้เลย
พอจะบิดให้ได้พอบอกเอาผมก็ลงในโซเชียลบอกหนังสือขอสนับสนุนแม่ก็บอกไม่ใช่ของทหารนี่เป็นของตำรวจตชดอีกโอ้
<laughs> เออ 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 โอ้ กูปวดหัวเลย
กูต้องไปให้ได้
เออ
แม่งก็ต้องไปให้ได้จริงๆคือเนี่ย
อ่ะ
feeling เหมือนโดน scammer หลอกแล้ว
เออ
กูปักใจมึงแล้วอ่ะมึงต้องมึงต้องไม่ใช่คนดีแล้วล่ะเวลาเนี้ยผม
อันนี้เรื่องจริง เออ กูเชื่อไปแล้วอ่ะ
เออ
ก็อยากให้ทุกคนเชื่อด้วยหลักฐานนะพูดตรงจากใจครับจริง
เออแล้วเราอ่ะก็อุตส่าห์เข้าไปตอบให้นะ
ครับ
พอตอบให้
เป็นคนอื่นก็ไม่ไม่ไม่ขอ
ไม่เออ ตำรวจอ่ะเวลาทักหาคุณอ่ะเขา inbox ไปขอให้คุณมาหาไหม
มันต้องเป็นหมายพี่
มันต้องมีเอกสารอะไรไปขอคุณดิ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ไม่ใช่อยู่ดี <laughs> inbox คุณหน่วยงานอะไรวะเนี่ย
อ่ะสรรพากร สรรพากรจะเก็บภาษีอย่างเงี้ย
กูงง กูขอ inbox ไปหาหน่อย
อ่ะน้องเอกหนวดพี่ขอให้น้องเอกเข้ามาหาหน่อยเงี้ยมันไม่มีหรอกนะ
เออ คืออันเนี้ยต้องถามว่าเป็นเพราะ คำตอบไม่ตรงใจหรือเปล่าไม่ใช่ถามไม่ได้ตรงคำตอบนะ
ครับ หรือ อ่า
อันเนี้ยคำตอบไม่ตรงใจหรือเปล่า
อืม
บางคนนะ ผมเนี่ยไอ้คำไอ้คำถามเนี่ยตอบไปหลายรอบมากแล้ว
ครับ
ก็เดี๋ยวต้องถามแล้วก็ถามอีกถามอีก
ครับ
เอาเหรอ เอาไม่ต้องนี่หรอกก็มันก็วนไปวนมาอยู่อย่างนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นก็ให้หน่วยงานเนี่ยเขาเป็นคนตรวจสอบแล้วก็ออกไปเลย
คือ ครับพี่ ครับพี่ ถ้าไม่เชื่อด้วยหน่วยงานจะเชื่อที่ไหนคุณลองเอามาซิว่าอืม
นะ ถูก มาคือคืองี้ เรื่องของระบบ
ใช่ครับ
บอกว่าอยากให้ระบบมันดี
อ่า
แล้วความย้อนแย้งคือพอไปให้หน่วยงานตอบแม่งบอกหน่วยงานไม่โปร่งใส
โอ้โห
แล้วกูต้องทำยังไงเนี่ยตอนเนี้ย ต้องเอาหิ้วลังเอกสารไปให้ทุกคนดูประมาณแสนคนไหม มันมันต้องมีบรรทัดฐานนะ
ใช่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 มันต้องมีมาตรฐานครับมันต้องมีความเป็นมาตรฐานด้วยในการตรวจสอบ
ใช่ไหม นะ คือ เนี่ยบางคนบอกว่าโอ๊ยเป็นคนดีเหลือเกิน
อืม
ผมเป็นคนทำอ่ะไม่ใช่แค่คนพูด
อ่า
เออดีไม่ดีไม่รู้คนที่ได้รับผลนะถึงเขาถึงจะรู้ว่าดีไม่ดีใช่ไหมแต่ผมเป็นคนทำไม่ใช่คนพูด
ใช่ครับ ครับ ถูกต้องครับ
อ่าเราก็ลงมือทำอ่ะเนอะ
ครับผมนะ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมวันนี้แม่งความฮามาก
อ่า
เกาะสองหมื่นสามบอกหกพันก็ราคามันหกพันจริงๆอ่ะ
อืม หกพันจริง
แม่งบอกว่า ไม่เชื่อ
ๆโอ้โห
คำตอบไม่โดนใจไงต้องบอกว่าเกาะสองหมื่นสามนะผมได้ประมาณห้าหมื่นห้าอย่างเงี้ยเฮ้ยมึงไง้กูรอคำตอบนี้มึงมานานแล้ว
คือ เออโอ ยกูว่าแล้ว มึงต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆ
เออมึงต้องเป็นอย่างนี้แหละ
เออ
แต่เนี่ยพอคำตอบไม่โดนใจนะกูไม่เชื่อ
หายละไม่เชื่อ
feeling เหมือนโดนสแกมเมอร์หลอก
โอ้โหพี่
เออ feeling เดียวกัน
พี่กันนี่เป็นพี่กันก็หนักใจนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
<laughs> ชีวิต <laughs> อ่านี่ถูกต้อง
เวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ตอนเนี้ยนะสิ่งหนึ่งที่ที่เราเห็นแล้วทุกคน
ครับ
ผมเนี่ยก็พยายามบอกออกมาเต็มที่
ครับ
นะแต่คนที่บอกว่าผมไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้
อืม ครับ
คุณไม่เปิดอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ว่า ครับ
มีแต่แค่ ออกมาป้ายคนอื่นอ่ะป้ายคนอื่นเขาเนี่ยวันนี้เอาง่ายๆดูแค่เนี้ยบอกผมทุจริต
พูด อืม พูดเพื่อให้เต็งสะใจ เออ
หงายเลยสองหมื่นสามเหลือหกพัน
บอกว่าเราบวกเยอะ
บวกไงอ่ะ
เอาอะไรมาบวก
ตรงไหนอ่ะ
ผลิตเองยังไม่ได้ขนาดนี้เลย
นี่ถ้าไปเจอ ถ้าถ้าไปเจอบล็อกไอ้ Converse ที่เอาไปนี่อีกนะไปไปทำบังเกอร์อ่ะ
อ่าเป็นไงพี่
เวอร์กว่านี้อีก
เวอร์ อันนั้นรับไม่ได้ยิ่งกว่าเดิม
บอกให้ อันนั้นเราไม่เดี๋ยวจะรับไม่ได้ยิ่งกว่าเดิมราคาถูกกว่าอีก
รับไม่ได้ยิ่งกว่าเดิม เออ
เดี๋ยวบอกให้เออ
คืออยากให้อยากให้ดูที่หลักฐานแล้วลองเปิดใจครับ
เออแล้วใครอยากจะเชื่อไงก็เชื่อตามที่อยากจะเชื่อนั่นแหละ
อืม อ่าตามนั้น
นะรักใครชอบใครแต่ผมเตือนสติอย่างนี้
ครับผม
ก็ อ่าเราต้อง อ่าไต่ตองดูจากข้อมูลด้วยไม่ใช่แค่ใครพูดอะไรแล้วคุณก็เชื่อ
ครับ ครับ
คุณดูสิ่งที่มันเห็นจับต้องได้ไม่ใช่แบบว่าใครพูดอะไรคุณเชื่อหมดไม่งั้นคุณจะถูก
อืม
feel เหมือนถูกสแกมเมอร์หลอกผมจะบอกงี้
ถูกต้องครับ ต้องดูแบบเป็นรูปธรรม
ใช่
ผมเห็นคอมเมนต์เยอะมากบางคอมเมนต์น่ะ อุ้ยนู่นนี่นั่น ถามไม่ตรงคำตอบ ตอบไม่ตรงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะพี่
ตอบ มัน
ถามไม่ตรงคำตอบตอบอย่างเงี้ย
ตอบเอ่อตอบไม่ตรงคำถาม
อ่าส่วนใหญ่เป็นอย่างเงี้ย
ตอบไปสามรอบแล้ว
เออ
ก็ตอบเหมือนเดิมว่ามันไม่มีมันจะต้องให้ทำไงอ่ะต้องให้กูทำไงต้องต้องเปิดอะไรให้ดูอ่ะ แปลกมากเลย
คือต้องให้ตอบแบบไหน
มันไม่ใช่ มันตอบไม่ตรงใจ
อ่า
เออ
ตอบแบบนี้
ตอบไม่ตรงใจตอบไม่ได้คำตอบอยากที่อยากจะฟัง
และอีกคำถามหนึ่งคนดีต้องดีแคร์ได้ คนดีต้องแบบชี้แจงได้
อ่ะกูเข้าตรวจสอบนี่ไง ว่าหน่วยงานตรวจสอบอยู่นี่ไง
หนีการชี้แจงอะไรวะผมแบบโอ้
กูหนียังไงวะก็เข้าประชุมอยู่วันนั้น
ก็นั่งอยู่เนี่ยทุกวันมาหา <laughs> คนมาหาตั้งเยอะตั้งหลายวัน
แม่งแปลกไหม
อืม
ตั้งนาน
ใช่ครับ
ก็ไม่พูด
เออ
ตอนที่ทหารนะเขาตุบเขานัวกันนะ
อ่า ไม่พูดไม่มี
ไม่พูด
ไม่มี
โอ้ยประชาชนบริจาคอะไรนะไม่พูดไม่เอาประชาชนเขาให้อะไรนะ
โอ้ อ่า
ไม่พูดเงียบกิ๊บ
อ่า
เงียบกิ๊บตอนนั้นเงียบเลยเงียบเลยไม่ได้เลยเดี๋ยวทานกระแสไม่ไหว
เงียบดิ ต้องเงียบดิออกมาพูดเลย อ่า
เดี๋ยวทานกระแสไม่ไหวเงียบกิ๊บแต่พอ
พอ เรียบร้อย
พอจบออกมาเขาสู้กันเสร็จแล้วโอ๊ยไอ้นั่นทำไมระบบไม่ดีระบบไม่อย่างนั้นระบบไม่อย่างนี้แต่ตอนเขาอัดกันนี่เงียบกิ๊บนะไม่เคยเห็นเลย
ทุกอย่าง หายไปไหนไม่รู้
ไม่เคยเห็นเลย
เออ ไม่เคยเห็น
ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ แปลกมากจริง
แปลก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 ครับ
เห็นไหมล่ะทุกคนเห็นไหมล่ะ
อืม
เห็นไหม
มาตอนนี้แล้ว โอ้โห
ฮะ
เกาะแพงเกาะไม่ราคางั้น ที่ตอนนั้นนะ หาโอ้โหหากันแบบ
<laughs> เงียบกิ๊บ
โอ้โหเงียบกริบเลย
เงียบกิ๊บ
เออ
เห็นไหมล่ะทุกคนเห็นไหมล่ะ
ครับ
แปลกนะ
อยาก แปลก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 จริงแปลกจริง
แปลกนะพอบอกพอบอกว่าอ่ะทำไมคุณไม่ทำเอาไม่ใช่หน้าที่
อ้าว
ไม่ใช่หน้าที่ของสส
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ของสส
อ่ะทีเรื่องของกูนี่เป็นหน้าที่สส
ไงต่อ <laughs> ประชาชน
กูงงมากเรื่องของประชาชนเป็นเรื่องของสส
<laughs>
แปลกมากจริงพอทำเอ้าบอกมันทำไม่ได้เพราะไม่ใช่รัฐบาล
แปลกจริง อืม อืม แล้วพี่
เอาแล้วกูเป็นประชาชนทำไมกูทำได้อ่ะกูงงมากเลย
<laughs> เออ ย้อนแย้งนะ
เออ
อันนี้ย้อนแย้งจริง
แล้วก็เชื่อด้วยนะบางคนแล้วบางคนพูดเหมือนอะไรรู้ไหม
เออ อะไรครับพี่
เหมือนชายแดนแม่งมีแต่กันจอมพลัง
เออ โห
เหมือนเหมือนมีอยู่กันจอมพลังคนเดียวนะ
หลากหลาย
โอ้ทำไมกันจอมพลังเอาเกาะมาได้ทำไมกันจอมพลังเข้าไปถนนถนน ได้ โอ้โหเห็นถนนพระธรรมไหมเคยเห็นถนนพระธรรมไหมเหลืองทั้งเส้นน่ะพระไปนั่งเทถนนอยู่ไม่เห็นไม่พูด
ไม่เรา เออไม่พูด
ไม่พูดพระ
พาขึ้นไปก่ออิฐด้วย
พระเข้าไปในไม่กันจอมพลังเข้าไปในพื้นที่อัยการได้กฎประกาศกฎอัยการได้ไง
เออ เออ อะไรก็กัน
กันจอมพลังโอ้โหแต่ถนนพระธรรมนี่ส้มทั้งเส้นเลยมองไม่เห็น
อีกแล้ว <laughs>
งงมากเลยพระไปเทปูนอยู่
เออ
ไม่มีไม่มี
เออไม่มีไม่มี
นะมีแต่กันจอมพลัง
ใช่
นะข้างๆเนี่ย โอ้โหข้างในนี่เขาทำครัวกันอยู่ข้างในแล้ว
อ่า
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ชุดเกราะนี่นะเขาให้กันเต็มไปหมด มีแต่กันจอมพลังเห็นแต่ของกันจอมพลัง
ใช่ครับก็เขาอยากเห็นแค่นั้น
อยากเห็นแค่นั้นแหละ
เขาเขาไม่อยากจะเห็นอย่างอื่นเพราะว่าตอนเนี้ยยังไงก็กันจอมพลัง
กันจอมพลัง
ยังไงต้องต้องปิดต้องปิด <laughs> เอ
มันต้องมันต้องต่อไปมันต้องเอากันให้ได้
อ
แล้วงงมากวันเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม
ครับ
ใครเห็นเจ้าผมถามนิดนึงใครเห็นเจ้าที่เขา อ่าทำ ทำป้อมอ่ะ
ครับ
ให้กับ ป้อมเหล็กอ่ะ
ครับ
ให้กับทหารบ้าง
อืม
ผมถาม เอฟ ซี มีใครเห็นเจ้านั้นบ้าง
อืม
ที่เขาทำป้อมเหล็กให้กับทหารน่ะ
ใช่ใช่ใช่ มีทำยังธงชาติเลยนะเสาธง
มีไหม ป้อมเหล็กอ่ะผมถาม เอฟ ซี ให้ดูก่อนมีใครเห็นไหม
อ่า
นะ
เขาก็เข้าไป
เห็นไหม
ครับ
อ่ะมีคนบอกเห็นเห็นอยู่
ครับ
หลายคนบอกเห็นเห็นไหมเอาพิมพ์มา
เห็นกันหมดอ่ะ
ทุกคนรู้ป่ะ ว่าเขาอะตอนเนี้ย
ครับ
เขาประกาศหยุดส่งป้อมให้ทหารแล้วนะ
อืม
เขาประกาศหยุดส่งป้อมให้ทหารแล้วเพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวจะโดนแบบกันจอมพลัง
เขากลัว อืม
ผมถามว่าวันนี้เห็นไหมล่ะคนที่ช่วยอ่ะ
ครับ
สุดท้ายก็ไปถอยออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเขากลัวจะมีปัญหาตามมาแล้วต่อไปใครจะกล้าช่วยคนล่ะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
ต่อไปประเทศเราใครจะกล้าช่วยคน
ครับ
ใช่ป่ะ
ครับถูกต้องครับ
ช่วยบอกว่าเอ้าคนดีพิสูจน์ได้
ครับ
ได้แต่วันๆกูต้องทำอะไรล่ะนอกจากการพิสูจน์ตัวเอง
อืม
นึกออกป่ะ
ถูกต้องครับ
มาคำถามแม่งตั้งมาวันละร้อยคำถามทำไมไม่นู่นนี่นั่น
อืม ครับ
เอากูตอบตรงนี้เอาตรงนี้ไม่ได้ฟังกูต้องมานั่งตอบใหม่เอาตรงนี้ไม่ได้ฟังเอาตรงนี้กูต้องมาตอบตรงนี้ใหม่
ครับ ใช่ครับ
วันๆทำอะไรอ่ะ
คือไม่ต้องทำอะไรเลยครับตอบอย่างเดียว
ไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องทำมาหากินเลย
เนอะ
จริงพี่
จริง
เหนื่อยนะ
พอมาไลฟ์สดลูกค้ารอเอาบ่นอีก
อืม บ่นอีก
บ่นอีก
บ่นบ่นบ่น
กูคงไม่ต้องทำมาหากินไม่ได้มีเงินเดือนสอสอให้นะเว้ย
บ่นบ่น บ่นจริง
แม่ง
อาจารย์เบียร์ก็กำลังโดนป่วน
เชื่อ
เออ
นะ
พูดถึงกันอยู่
ครับแต่
อาจารย์เบียร์ต้องขอบคุณอาจารย์เบียร์นะ
ใช่ครับ ก็
เสียงแหบเหมือนกัน
สิ่งที่พี่การพูดอ่ะผมผมว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกนะผมอยากจะให้ทุกคนอ่ะหันมามองสิ่งที่ทำมากกว่าสิ่งที่พูด
อืม อืม
คือตอนนี้ใครก็พูดได้ว่าจะให้ระบบมันดีขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ระหว่างนี้เนี่ย
ใช่
มันก็ต้องทำแบบพอช่วยกันได้ก็ต้องทำ
ถูก ทุกอย่างเขาอยากให้ทุกอย่างระบบมันดีหมดแหละ
ถูก
แต่วันนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมียังคนถามเรื่องสลากอยู่เลยนะเมื่อเช้าเนี่ยพูดไปสามรอบแล้ว เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะมีคนประเภทเนี้ย
พี่กัน
ปักใจเชื่อต้องแบบโอ้ยกูต้องมีให้ได้แล้วพูดเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยผมยกตัวอย่าง
โอ้โห
พูดไปกี่รอบนะ
ครับ
แม่งก็ไม่ไม่อยากถ้าเป็นพูดเรื่องที่เราพูดนะแม่งไม่เข้าหู
ไม่อยากเข้าใจ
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 บอกว่ามันไม่มีพูดไปหลายวันพูดต่อเนื่องมาหลายวันแล้วว่ามันไม่มีแต่นี่ก็เชื่อเออมึงเอาออกมาสิ
ก็ไม่ได้ฟัง อ่ะถ้ามีเอามาให้ดูหน่อยสิ อ่ะถ้ามีเอามาให้ดูหน่อยอ่ะ
สองแสนใบไปเช็คในระบบกูยังไม่มีเลยมันจะเอามาจากไหนอะเนี่ยมันจะมีคนแบบนี้จริงๆนะ
จริง ถ้าบอกผมบอกว่าไอ้ข้างบ้านขโมยของผมต้องเอาของมาโชว์แล้วว่าเออขโมยของกูนะเนี่ย
เออ นั่นน่ะผมงงมากคือวันนี้คนพร้อมที่จะเชื่อ
อันนี้เชื่อว่าเราเป็นคนไม่ดีแต่ตรงไหนเอามาให้ดูหน่อย
นะ เอามาดิ
อืม
ในระบบไปดูดิ
อืม
มันไม่มี เออเนี่ยเนี่ยมีมีนี่อีกยังเนี่ย ส่งสมุดบัญชีไปยังส่งเอกสารไปยังเนี่ยเมื่อกี้กูเพิ่งพูดไปแบบแบบเห็นไหมมันมีคนแบบนี้จริงๆที่มันไม่ได้ทุกคนเนี่ยผมอ่านให้ดูเลยมันมีคนแบบนี้
จริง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  จริงจริงจริง
ที่มันไม่ฟังอะไรเลยเว้ย
จริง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 
ก็บอกพูดรอบที่รอบที่ประมาณรอบที่สามร้อย
สามร้อยล้าน
ก็ก็ส่งเอกสารให้กระทรวงมหาดไทยแล้วไงกระทรวงมหาดไทยเขาก็ตรวจสอบอยู่
<laughs> โอเค
เนี่ย
อ่ะพี่พี่
เนี่ยโปร่งใสกูอะไรเป็นคนดีเนี่ยกูเพิ่งพูดเมื่อกี้
อ่ะพี่ โอ้ย ไม่เป็นไรพี่ใครอยากได้อะไรครับผมใครอยากเชื่ออะไรก็เชื่อไป
น่ะ น่ะ คือส่งให้มหาดไทยแล้วไง นี่ก็พูดไปแล้วไงเห็นไหมทุกคนดูนะว่ามันจะมีคนแบบนี้คือคุณนะต้องระวังเรื่อง
อืม
เรื่องสแกมเมอร์หลอกคุณนะ
ส่วนใหญ่คนที่พูดนี่ไม่มี
เพราะว่าการที่คุณฟังอะไรแล้วคุณเชื่อเขา
ไม่มีตัวตน
เลยอ่ะ คุณก็เหมือนถูกสแกมเมอร์หลอกเหมือนที่ผมยกตัวอย่างนะ
ครับ ครับ
ตำรวจไปที่บ้านไปห้ามบอกว่าคุณอย่าโอนนะ
อืม โห
อย่าโอนนะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อบอกว่าเนี่ยคือตำรวจปลอม
โอ้โห
จริงๆ
อันนี้เยอะเลย
เมื่อกี้
โอ้โห
เมื่อกี้นะผู้รองผู้บัญชาการบอกผมเลยผมบอกไปเจอเมื่อไม่กี่วันที่แล้วผมมาไปเกาะรั้วอยู่หน้าบ้านแล้วบอกว่าอย่าโอนอย่าโอน
แล้ว เออเรียบร้อย
ตำรวจปลอม
อ่าอันนี้คนไม่ดี
แต่เชื่อกองร้อยปอยเปต งงเลยแบบนี้ต้องระวัง
อันนี้
นะ
เหมือนที่เขาบอกว่าเนี่ยคนไม่ดี
นี่นี่ นี่มีอีกไม่นายอีก
อะไรพี่
มหาไทยพวกใครล่ะ
โอ้ย มีตัวตนไหมคนพูดอ่ะ
เห็นป่ะแม่งคนมันเหมือนไอ้เนี่ยนะมันมัน
จริง
ผมบอกให้แม่งโคตรย้อนแย้งแล้วคำนี้เห็นป่ะ
จริงจริงจริงก็เขาเชื่อในระบบ
บอกว่าอยากให้เนี่ยตรวจสอบได้ตรวจสอบอยากให้ระบบมันดี
อ่า อืม
ก็พอหน่วยงานตรวจสอบแล้วอ่ะแล้วมวยเชื่อหน่วยงานเชื่อใครอ่ะเชื่อศาลเจ้าหน้าหมู่บ้านไหม
อ่ะ
กูงงมากเลยเป็นอะไรอ่ะคืออันเนี้ย
ก็เนี่ย ก็เนี่ยเขา เขาเชื่อในระบบก็เนี่ยเรากำลังให้ระบบตรวจสอบเราอยู่
เชื่อในระบบ บอกว่าต้องทุกอย่างระบบมันต้องดีต้องเชื่อในระบบก็ระบบตรวจสอบแล้วไง
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ต้องเชื่ออะไรเชื่อศาลเจ้าหน้าหมู่บ้านเดี๋ยวว่า
โอ้โห
statement ไปวางหน้าหมู่บ้านให้ศาลเจ้าเช็คไหม
จะเชื่อใครกันแน่
โอเคไม่เป็นไรพี่กันจะเชื่อยังไง
พวกพวกมหาดไทยนี่ไม่
ใช่ไหม
ก็เชื่อไป
ธรรมดา
คนอย่างนี้จะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่
อ่า
นะเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์วันนี้คนที่พูดอ่ะผมว่าง่าย
ใช่
วันนี้ผมเป็นคนที่ถูกกล่าวหา ผมก็ให้ตรวจสอบนู่นนี่นั่นใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็เอาของเอานู่นเอานี่มาเปิดนู่นเปิดนี่ให้ทุกคนได้ดู
ครับ
แต่ คนที่กล่าวหามีอะไรอ่ะ
ครับ
ไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีแต่คำพูด
ไม่มีแต่อยากจะให้ทุกคนเชื่อ
เนี่ยแปลกเรื่องอะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
ยางเจ็ดพันน่ะ
อืม โอ
เนี่ย
้
ยางเจ็ดพันมีคนเชื่อนะ ว่ากดยางมาเจ็ดพัน
โห
ขอโทษนะครับยางได้มาฟรี
โอ้โห
แล้วไม่เคยซื้อยางเจ็ดพันครับไปเอามาเนี่ยเนี่ยเอกสารปลอมนะก็ออกมาออกมาพูดออกมาเชื่อ
ไม่ อ่า
ตู้คอนเทนเนอร์
อ่า
ดูในเอกสารนะ
ครับ
ตู้คอนเทนเนอร์ใบละสองแสน
ครับ
ซื้อสองใบใช่ไหมเอกสารนั้นน่ะ
ครับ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 
ขอโทษนะเราซื้อหกสิบใบครับไม่เคยซื้อสองใบ
โอ้โห
เราเหลือใบละสามหมื่นไปตรวจสิ
โอ้โห
เหลือใบละสามหมื่นรวมส่ง
ไม่มีใครซื้อราคานี้ได้
แล้วใบละสองแสนไปเอาหลักฐานมาไปเปิดหลักฐานมาไปเปิดมา
อ่า เอามาผมอยากให้เอามาโชว์มากๆเลยตอนนี้
เนี่ยเนี่ยมีคนยังมาถามสลากกันเลยป่ะแม่ว่าเฮียมันก็พูดไปมาหลายรอบเลยป่ะ
โอ้โห พี่กันนั่งอยู่เนี้ย
เห็นป่ะทุกคนเห็นไหมเห็นยัง เห็นยังว่าเนี่ยมันจะมีคนแบบเนี้ย
ครับ
พอเมื่อกี้พูดสลากเนี่ยพูดรอบที่รอบที่ห้าเลยนะไม่มี
แต่
แม่งก็ยังถามว่ามีสลากไหม
ใช่แต่ผมชอบมุมนี้นะที่พี่กันพูดว่าตอนเนี้ย
ทุกคน มีคนถามว่าทำไมไม่ฟ้อง ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้นะ ผมให้ทีมทนายเนี่ยเขาดูอยู่นะครับไล่เก็บมาเรื่อยๆเลย
รี รีแคปมา
แต่ผมไม่อยากไปโต้บนโซเชียลเพราะเดี๋ยวก็เอาไปใช้สู้บนศาลว่าเป็นการวิวาทกันบนโซเชียล
อืม
นะครับเก็บหมดแล้วครับใครพูดอะไรต้องรับผิดชอบ
ครับ ใช่ครับ
นะใครพูดอะไรต้องรับผิดชอบในส่วนที่พูดออกมาให้ได้
เพราะทุกคำพูดของคุณมีผลกับพี่กันมากอืม
เนี่ยมีคนบอกพูดดูไปไม่ถึงห้านาทีตอบสลากไปแล้วสองรอบ
อืม
เห็นไหม
แต่ในอนาคตใครจะกล้าทำเหรอพี่กันขนาดคนทำบังเกอร์เขายังต้องคืนไปเลยตอนเนี้ย
มา คนใช่ป่ะคนทำป้อมอ่ะ
เนี่ยผมชอบตรงนี้พี่กันอธิบายอีกรอบได้ไหม
อ่าคือตอนเนี้ยเห็นไหมพอผมโดนแบบเนี้ยคนที่เป็นคนเราเป็นคนสายช่วยเนาะ
ครับ
แล้วก็จะมีร้านเหล็กนะที่โคราชเขาทำป้อมอ่ะส่งให้ทหารตำรวจที่อยู่หน้าแนว
ครับ ครับ
พอป้อมเนี่ยตอนเนี้ยเขาทำส่งไปยี่สิบกว่าที่แล้ว
ครับ
พอมันเกิดเรื่องผมตอนเนี้ยเขาบอกเขาหยุดส่งป้อมให้แนวหน้าแล้ว
ครับเพราะเขา
เขาไม่อยากช่วยแล้วเพราะเขากลัวว่าเขาช่วยแล้วเขาจะต้องโดนแบบผม
ทำไมพี่ โอ้โห แล้วในอนาคตเป็นไงพี่อย่างงี้
ต่อไปใครอยากช่วยอ่ะ
โอ้โหโหโห
ต่อไปใครจะอยากช่วย
จริง
ถูกปะ
จริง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 อันนี้เข้าใจเลย
เออ นะใครอยากช่วยอันนี้ผมก็ตอบเคลียร์แล้วนะ
ครับ ครับ
ไม่รู้ไปเอามาจากไหนแต่ละเรื่องเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะบอกว่าผมยึดครองโลกนะ
ครับ <laughs> จริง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 ครับ
เนี่ยบอกฟอกเงินตรงไหนล่ะ หลักฐานคืออะไรล่ะ
<laughs> เอามาเหอะ
เอามาดิ
อยากเห็นมาก
โอ้โหคนโอนเข้ามามูลที่คุณตันสองคุณตันนี่ที่ตันเนี่ย
<laughs>
ขอลองฟอกเงิน กู
เอามาเอามาให้ดูหน่อยเอามาให้ดูหน่อย
กูไม่รู้พูดยังไง ใช่ไหมขอโทษเราใจชื่อใจชื่อคุณตันนะแต่หลายคนที่โอนเข้ามาเขาก็มีตัวตนมีธุรกิจมีอะไรหมดอะ
ครับ เคยง่ายเราแจกแจงและ
เราก็ลงรูปอยู่ในเพจด้วย
เรา declare ได้หมด
เออ
เราชี้แจงได้หมด คุณอยากอยากจะให้เราชี้แจงตรงไหนเนี่ยเอาระบบที่คุณเชื่อถือมาชี้แจงเราได้เลยมาตรวจสอบได้เลย
ตอนเนี้ย ผมว่ามหาดไทยเนี่ย
ที่สุดแล้ว
เข้าเข้าในระบบที่เขาดูแลตรงนี้โดยตรงแล้วนะ
ครับ
ไปเรื่อยไม่งั้นเนี่ยไม่จบ
โอเคพี่
นะไม่งั้นก็ไล่อ้าวอันนี้เมื่อกี้ยังบอกเลยมหาดไทยพวกใครล่ะ
อืม
เมื่อกี้กูนี่กูไม่รู้จักเลย
<laughs>
ไปเรื่อย
มาหาใครพวกใครล่ะครับผม
แม่งโคตรย้อนแย้งเลยนะ
ใช่ครับ
มีเพื่อนเป็นมหาชัย
อยากให้ระบบดี เชื่อมั่นในระบบระบบมันต้องดีอย่างนั้นอย่างนี้
แต่
พอเข้าในระบบให้ระบบตรวจสอบ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อมึงพวกใครล่ะ
<laughs>
แล้วกูต้องยึดถือใครกูต้องยึดถือศาลศาลพระภูมิหน้าหมู่บ้าน
คนบอกเอาของมาได้แล้วอยากขายของ
ถ้า
อ้าวอ้าวมาขายของขายของมา
อ่ะ
โอ้งั้นสนุกเลยพี่
อ้าว get แล้วนะ get แล้วนะ อ้าวตอนนี้อยู่หนึ่งหนึ่งหมื่นคนทุกค
มา เออ
น ใครเข้ามา